ยืนนะคะเราเข้าใจแบบประโยคที่บอกว่าหัวใจมันตกไปอยู่ตาตุ่มอะมันเป็นยังไงคือมันรู้สึกว่าแบบมันไม่เต้นอีกแล้วอะค่ะพี่แจ๊คแล้วทุกคนก็แบบปรับอารมณ์ก็คือเริ่มสำรวจตัวเองว่ามีใครเป็นอะไรไหม ปรากฏว่าทุกคนก็ดีมากก็คือโชคดีว่าไม่มีใครอะบาดเจ็บยกเว้นน้องคนนั้นนะคะ
เอาแอปเปิลมา
ที่เขาซื้อกำไลหยกที่หนูเล่าตอนแรกเนาะ
จุ๊บจ้าเลย อย่าปีนเด้อ
กำไลหยกของน้องค่ะมันหักที่ข้อคาแขนเลยค่ะ
ไม่เสเด้ออยู่ใส่ว่าไม่เส แม่สิตีเด็กน้อยกันนะ
แต่ถ้ากำไลหยกมันไม่หักอ่ะก็คือเป็นข้อมือน้องอ่ะที่จะหัก
นั่นเฮ็ดน้ำความอีกเอ้าพอมาตีไหม
ว่าน้องอะค่ะไปกระแทกกับตัวผนังด้านซ้ายอะค่ะตอนที่พี่คนขับเขาหักตัวรถค่ะเข้าหน้าผนัง
พอมาตีน้องเขาไหมเนี่ย
พอเราลงมากันใช่ไหมคะเราก็เริ่มแบบไกด์ก็ไกด์ก็เริ่มมีสติ
พอมาตีใบเขาเลยใบเขาเฮ็ดน้ำความแล้ว พอมาตีใบเขาเลย
ก็เริ่มร้องไห้ ไกด์ก็รีบตัวค่ะออกไปจากรถแล้วก็คือแบบเหมือนโทรประสานงานเราก็เข้าใจว่าโอเค เขาว่าคงโทรแจ้งขอรถเปลี่ยนหรือว่าช่วยเหลือเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่าเราก็ยืนคุยกันแล้วคือพี่ที่เขานั่งตำแหน่งข้างหน้าหนูอะค่ะเขาก็หันมาพูดอะพูดเล่นๆว่าแบบรู้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่เหตุการณ์แรกในชีวิตพี่นะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าทริปก่อนหน้าค่ะพี่เขาอะก็เจอเหตุการณ์ประมาณเนี้ยค่ะพี่แจ๊คก็คือ ตกเหวมาแล้ว พวกเราก็เลยคุยกันว่าแบบเอ๊ะหรือว่าบนทริปเนี่ยมันมีบ้านค่ะเขาวิ่งวิ่งวิ่งกำลังจะผ่านพวกหนูอะค่ะเขาก็แวะหยุดถามไถ่ว่าเป็นอะไรไหมมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เขาไม่ได้ทำอะไรหรือเปล่านะคือพวกเราอะรอความช่วยเหลืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ่ระแวงสิลองกินบ่
คุณลุงที่ขับกระบะก็เลยบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกไม่ใช่จริงๆแล้วอะข้างบน
จานไว้ละ
ไปไหนแล้วน่ะ
โค้งหักศอกอะกระบะเพิ่งหลุดโค้งตายสี่ศพค่ะ ซึ่งพอคุยกันทำอะไรกับคุณลุงอะค่ะพี่แจ๊คมันเกือบใช้คำว่าเกือบจะเป็นจังหวะวินาทีชีวิตเดียว
กดเป็น พูดเลย แล้วก็
ไปฉีดยา
ที่รถเราค่ะประสบอุบัติเหตุ
เอา
อ๋อเหรอ
หนูก็แบบโอเค
จะโยนใส่ถุงอ่ะ
เอามา
เพราะว่าอันนั้นน่ะมันเป็นเหตุหนักกว่าเนาะน่าจะแบบต้องเป็นรถมูลนิธินั่นแหละที่ส่งพี่บอก พวกเราก็หยุดยืนรอค่ะจนกระทั่งรถตู้คัน
ซ้ำ บ่แซ่บ
ไปบังลูกไงเหรอ
ที่สองอะค่ะ เขาเปลี่ยนถ่ายคนแล้วก็มีรถเปล่าค่ะขึ้นมารับเรา
อะไรคุณลูกจะเอาหมดเลยเหรอ
เพราะว่ารถตู้ของเราไม่สามารถแบบโดยสารต่อไปได้อีกแล้วค่ะ พอเราลงไปอะค่ะ
มือหน่อยกินอะไร
โปรแกรมตอนบ่ายอะค่ะเราจะต้องไปที่วัดแห่งหนึ่งของจังหวัดนี้ซึ่งอยู่บน
มือหน่อย
อืม
พื้นราบอะนะคะ พวกเราก็ไปกันตามปกติค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นวันที่1 มกราคมเนาะเขาก็จะมีพิธีบายศรีหรือว่ารับขวัญอะไรประมาณเนี้ยค่ะตามความเชื่อล้านนาค่ะ ซึ่งตอนที่พวกเราไปอะค่ะมันเป็นตอนบ่าย
มือหน่อยมาแห่แย่แย่นี่มันออกจากสวนมาเลยตัดมือขึ้นเลยเลย
พวกสายสิญจน์ที่เขาจะโยงแล้วก็พันเป็นวงกลมครอบศีรษะค่ะ
ทำไมทำไม
ก็คือแบบผูกห้อยระยงระยางไม่มีใครทำพิธีแล้วค่ะ แต่ว่าก็จะมีแบบพวกพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยอะค่ะที่เขายังไม่กลับบ้านนะคะนั่งอยู่ในโบสถ์ทีเนี้ย พวกหนูอะก็โชคดีว่าเจอเจ้าอาวาสพอดีค่ะ พี่ไกด์อะค่ะก็บอกเจ้าอาวาสว่าพอดีว่าเพิ่งเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้มานะช่วยพรมน้ำมนต์แบบเอาฤกษ์เอาชัยให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จ้า จ้า เร็วๆ
ซึ่งพ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยท่านก็แบบใจดีมากก็บอกว่าอ่ะไหนๆอะยังไม่กลับอะเดี๋ยวทำพิธีเรียกขวัญให้เลยละกันจะได้แบบเรียกขวัญให้หายกลับมาค่ะท่านก็แบบเอาพวกสายสิญจน์ค่ะมาเคาะมาคล้องศีรษะเนาะแล้วก็พระอาจารย์ก็แบบ
เอา ต้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่
มีประเคนให้เราสวดมนต์ตามพิธีใหม่ค่ะ
เขากระปุกแล้วเนาะ
พอเสร็จพิธีเสร็จปุ๊บ
เป็นหยัง
เราก็ได้รับของที่ระลึกค่ะเป็นสำลี
เปลี่ยนมันเนี่ย ยางข้างอื่นก็บ่ได้แล้ว
ปกติเนี่ยไม่เหมือนที่เราทำนะคะ ไม่ใช่ว่า เราอะก็พยายาม
Dripping like gold, you got me so wild.
ต้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจาก ไข่
Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
ให้ น้องตัว ใหญ่ ไข่เป็นนะ ลุกลุกไป
Dripping like gold, you got me so wild.
เปิดเปิด
I'm out of control.
กระดาษแล้ว
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
บ๊ายบาย บ๊าย บาย จ้าเลย บ๊ายบาย บ๊ายบายแอปเปิลติดปากเด็กบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ พ่อจ๋าเอาแอปเปิลออกให้หนูหน่อย
เล่ามาทั้งหมดเนี่ย มันเกิดขึ้น